นทุกๆช่องทางนะคะ เพจก็มีหนูกับแม่เป็นคนดูแล แล้วก็แอปแดงที่ไลฟ์สดอยู่นะคะ ก็มีแต่หนูกับแม่เป็นคนดูแล อีกอย่างนะคะ หนูไม่มี บอกว่าหนูบ่มี สิว่าจั่งใดล่ะ ไม่มีหลังบ้าน บ่มีหลังบ้านที่นะคะ ฝากมาลัยผ่านนะคะ บ่มีระบบนั้น ก็คือ สมมุติว่าพ่อๆแม่ๆอยากสนับสนุนอีหล่าก็คือ สามารถมีแค่เลขบัญชีเดียวนะคะ แล้วก็ฉุกเฉินก็สิมีของแม่เนาะจ้ะ มีแค่ชื่อบัญชีจริงๆ ก็คือหมิวณัฐพรนะคะ ณัฐพร ภูดอนเปลือย ก็คือชื่อหนูเองนะคะ บัญชีจริงๆก็คือจะมีเด็กหญิงนำหน้าเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยหนูมีแค่นี้นะคะ สำหรับพ่อๆแม่ๆท่านใดที่อยากฝากโอนนะคะ หนูแบบว่าย้านมีเหตุการณ์อิหยังตามมาทีหลังเนาะจ้ะ จะมีแค่บัญชีนี้บัญชีเดียวนะคะ แล้วก็ไม่มีแอดมินหลังบ้าน แต่ว่าผู้ดูแลบ้านฮักตอนนี้ก็คือพ่อแท็กซี่สุวรรณภูมินะคะ แล้วก็พ่อลุงเรื่องเนาะค่ะ ที่เป็นแอดมินหลังบ้าน บ้านฮัก บ้านฮักของน้องหมิวคือแอปสีเขียวบ้านเขียวนะคะ สำหรับพ่อแม่ๆท่านใดที่อยากเข้าบ้านเขียวสามารถบอกได้เลยเด้อค่ะ สามารถแจ้งได้เลย เดี๋ยวหนูดึงเข้านะคะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นอยู่ช่วงหนึ่งเนาะ มีประเด็นอยู่เรื่องนี้นะคะ ก็เลยอยากหยิบมาเว้าเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ บ่ได้เจตนาสิมาแบบใดเนาะ